ขอพรเจิมหน้าผากให้ค้ำให้ชู บารมีหลวงปู่ให้ลูกอาศัย ขอของดีรุ่นเด่นที่เขาลือกัน เหรียญพระแก้วแจกทานที่คนอยากได้ เหรียญหล่อรวยทันใจ
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการแกะคระเนื้อพระที่ทุกท่านรอคอยครับ กับเหรียญเสมา 111 ปี หลวงปู่บุดดา ปัญญาธโร วัดป่าใต้พัฒนาราม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ รายการลุ้นยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องถามถึงนะครับนะ แล้วก็รายการแถมยกลังนะครับนะ 4 เหรียญนะครับ ก็เต็มนะ เดี๋ยวขออนุญาตไม่แกะแล้วกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตส่งให้ลูกค้าผมนะครับ อันนี้คือรายการแถมยกลัง 4 เหรียญเนาะนะครับ อันนี้นะครับนะ นี่คือรายการแจกศูนย์จอง มีว่างแค่ 2 เหรียญนะครับ แจกศูนย์จองรายการที่ 13 เป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินครับ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับ อันนี้คือแจกศูนย์จองนะครับนะ แจกศูนย์จองนะครับ อ่ะ เหลือว่างนะครับ มาดูกันครับ เป็นอัลปาก้าซาตินครับผม อัลปาก้าซาตินหน้ากากเงินครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดเลยฮะ ตัดเลยครับ อัลปาก้าซาตินหน้ากากเงินนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความสวยครับ นี่ฮะ เดี๋ยวฮะ กล้องไม่โฟกัสเนาะ โอเค เป็นไงฮะ สวยครับ คมชัดครับผมนะฮะ เสมา 111 ปีนะฮะ ใครเล่นเสมา 100 ปีหลวงพ่อพัดอยู่นะ ท่านต้องพลาดรุ่นนี้ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เลข number นะครับ เลข 27 ครับผมนะฮะ เลข 27 นี่นะฮะ ด้านหลังเป็นนะครับ ยันต์พระเจ้าห้าพระองค์ครับ พุทธเจ้าห้าพระองค์ครับนะฮะ นี่ฮะ นี่นะฮะ เป็นไงสวยไหมครับนะฮะ เหรียญนี้นะครับ ใครอยากได้ครับนะฮะ ผมเปิดนะ อัลปาก้าซาตินเหรียญนี้ครับ ขอ 700 บาทนะครับ อัลปาก้าซาตินนะครับ ลงยาขอบแดงนะครับ หน้ากากเงินลงยาจีวรเลข 27 นะครับ 27 เนี่ยนะฮะ สวยๆเลยนะครับ ขอ 700 บาทครับ ใครโอนส่งฟรีไปเลยครับนะฮะ ใครโอนส่งฟรีไปเลยนะครับนะ อันนี้เก็บได้อยู่แล้วสบายๆนะครับนะ แล้วก็นะฮะ อีกหนึ่งเหรียญนะครับผมนะฮะ เป็นรายการที่ 14 นะครับ เป็นตัวแจกศูนย์จองอีกเช่นกันนะครับนะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำครับ นี่นะ สวยๆเลยนะฮะ เดี๋ยวตัดให้ชมครับ ทองแดงรมดำครับนี่ฮะ หน้ากากรุ้งครับผมหน้ากากรุ้งนะ เหรียญนี้นะฮะไม่มีใน ใบรายการนะครับนะนี่นะฮะ ทำมาพิเศษเลยเลข number 1เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ157หรือเปล่าครับ น่าจะ157นะครับนะเลข number 157นะครับนะ เหรียญนี้ใครอยากได้ครับนะใครอยากได้เหรียญนี้ครับแจกศูนย์จองนะมีตอกแจกด้วยนะครับนะฮะ มีต่อโค้ดแจกด้วยนะครับ นะฮะ ตอกด้านหลังต่อโค้ดศาลา100 ปีนะครับนะนี่นะฮะ ดูโค้ดนะครับนะ สวยๆครับเหรียญนี้ใครอยากได้เปิดที่500 บาทนะครับใครอยากได้ผมเปิดที่500 บาทครับใครโอนผมส่งฟรีนะครับใครเก็บปลายทางก็มีค่าส่ง70 บาทนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูรายการลุ้นของเราดีกว่านะครับนะ ในหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินในลัง3เหรียญครับนะแต่รายการลุ้นผมย้ำอีกรอบนะครับนะรายการลุ้นนะครับ ยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับนะ เปิดขึ้นมาครับเขาจะมัดยางนะครับ มัดยางเนื้อเงินนะครับไอ้เนื้อเงิน3เหรียญนะครับมัดยางมาเนาะ ของผมชัดเจนนะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งบอกว่าการเช่าพระเอารายการลุ้นนะฮะพ่อค้าต้องชัดเจนนะผมชัดเจนลูกค้า ผมแกะให้ดูนะครับนี่คือเนื้อเงิน ด้านหลัง ดูครับ มีตำหนิหรือไม่นะ ไม่มีการทำตำหนิอ่ะหยิบเนื้อธรรมดาขึ้นมาดู หยิบเนื้อธรรมดาขึ้นมาดู หยิบเนื้อธรรมดาขึ้นมาให้ดูนะครับเป็นไงฮะชัดเจนไหมครับหน้ากากทองคำอยู่ในนี้ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทำการโคระเลยของผมชัดเจนทุกขั้นตอนนะครับนะชัดเจนทุกขั้นตอนนะครับตรวจสอบได้นะครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการโคระเนื้อเลยนะครับนะ การันตีเนื้อเงินในลัง3เหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะลงยาแดง1เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงนะครับอีก1เหรียญแล้วก็เนื้อเงินลงยา ฟ้านะฮะลงยาเงินอีก1เหรียญนะครับนะ รายการลุ้นที่เห็นอยู่นี้นะครับ100ลุ้นนี้นะครับนะยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับนะลูกค้าไม่ต้องถามถึงนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แรงมากๆนะครับบอกได้เลยว่าแรงมากๆนะครับนะยอดจองเต็มเร็วมากๆครับนะฮะบอกได้เลยครับ ชัดเจนครับผมนะ คระกันอยู่นี่ชัดเจนครับผม โอเคครับ โอเคนะฮะ อ่ะโอเคครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะหมายเลข number 1ถึง100สักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number 1ถึง100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วผมก็จะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ ผมขออนุญาตหยิบส่งให้เลยเนาะนะครับ ผมจะจัดส่งให้วันนี้นะครับ คาดว่าวันพรุ่งนี้นะครับ วันมะรืนนี้นะครับ ลูกค้าของผมจะได้รับพัสดุนะได้รับพระนะครับ ไปชื่นชมนะครับ กันโดยพร้อมเพรียงนะครับนะ แจ้งนะครับ รายการลุ้น 100 ลุ้นนะครับ หมดนะครับ หมดทุกลุ้นนะครับ แจ้งนะครับนะ ที่เหลือนะครับ เหลืออยู่ 2 เหรียญนะครับ ก็คือเนื้ออัลปาก้านะครับอัลปาก้าซาตินหน้ากากเงินนะครับ เหรียญนี้นะครับ เลข number นะฮะ เลข number 27นะครับ เลข number 27นะครับนะ เหรียญนี้นะครับ เปิดที่700 บาทครับ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ หน้ากากรุ้งนะครับ เลข 129นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ใช่ไหมนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตดูนอกกล้องอีกทีครับ เลข number 157ครับ157เนาะ157นะครับ ประมาณนั้นนะครับนะ สวยๆลูกค้าดูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ ดูแบบชัดๆอีกทีนะครับ ดูครับ สวยไหมครับ ผมรับประกันความสวยอะนะครับ เห็นไหมฮะ สวยมากๆครับนะบอกได้เลยครับ เห็นไหมฮะ สวยครับนะมองยังไงแบบนะผมบอกได้เลยฮะรุ่นนี้ใครไม่เก็บพลาดอย่างแรงนะฮะใครที่เก็บผมแนะนำให้เก็บยาวๆนะครับนะเสมา111 ปีมีราคาอย่างแน่นอน ใครเห็นเสมา100 ปีหลวงพัดนะดูไว้เป็นตัวอย่างเลยนะครับนะ ลงยาจากโรงงานเดียวกัน แกะบล็อกจากช่างคนเดียวกันนะครับ แล้วสร้างน้อยแค่นะ10,000 เหรียญเท่านั้นนะครับนะองค์นี้ผมเปิดนะฮะ700 บาทนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับนะทองแดงรมดำรุ้งนะฮะหน้ากากรุ้งนะครับ เปิดที่ 500 บาทนะครับ ใครโอนส่งฟรี ใครเก็บเงินปลายทางก็มีค่าส่ง 70 บาทนะครับนะ ส่วนรายการลุ้นนะครับ ยอดจองเต็มหมดเรียบร้อยนะครับนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ